วันนี้มาวัดพระลอยนะคะ ไม่มีที่จอดรถเลยต้องไปจอดที่วัดสารภีนะคะ ก็จอดไกลมากเลยนะคะ แถวสุดท้ายของลานจอดรถเลยนะคะ แล้วก็เดินออกมามีบริการรถรับส่งฟรีด้วยนะคะ จากวัดสารภีไปที่วัดพระลอย มาถึงพอดีมีรถออกไปที่วัดพระลอยก็เลยได้นั่งรถมาเลยนะคะ ก็จะไปไวนะคะไกลมากค่ะ
นี่นะคะ
นี่นะคะวัด
ที่วัดหลวงพ่อลอย
คันสุดท้ายแล้ว
วัดหลวงพ่อลอยมีรถบริการด้วยนะคะ บริการ พอขึ้นเลยค่ะ วัดอะไรไม่รู้วัดสารภี
ที่วัดพระลอย
รถมาส่งนะคะนี่ รถจอดอยู่ที่วัด
ที่ลานจอดรถรถเหลือคันเดียวโดดๆเลยนะคะเพราะเขาไปกันหมดเลย ก็เลยถ่ายคลิปให้ดู ก็รีบเดินนะคะเพราะให้พ่อรอข้างนอกก็จะใช้เวลา